สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่สะเทือนไทยลีกมีที่เดียวของโลกบุรีรัมย์จับมือดัลลอปดัลโลนะครับเดินวิทห้องนอนดูฟุตบอลเป็นทีมแรกในประเทศไทยและของโลกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจับมือดัลลอปดัลโลแบรนด์ที่นอนอันดับที่1จากประเทศอังกฤษได้สร้างห้องนอนชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ลีกที่เป็นเตียงปรับระดับไฟฟ้าเป็นที่แรกของโลกถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูบอลเลยทีเดียวหลังจากที่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำจากศึกไทยลีกได้ร่วมมือกับดัลลอปดัลโลแบรนด์ที่นอนอันดับที่1จากประเทศอังกฤษร่วมกันสร้างโปรเจกต์ครั้งใหญ่กับโปรเจกต์ Dream Power Club Long VIP ห้องนอนชมเกมการแข่งขันบนเตียงปรับระดับไฟฟ้าที่แรกของโลกโดยการจับมือร่วมกันในครั้งนี้มีจุดประสงค์โดยต้องการให้คนไทยได้รับประสบการณ์ในการชมเกมการแข่งขันฟุตบอลที่ exclusive ที่สุดในโลกและเชื่อได้ว่าความสบายเป็นส่วนที่ช่วยเติมเต็มอรรถรสยามชมเกมการแข่งขันอีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้น่าไปจริงๆนะฮะน่าเข้าไปเยี่ยมชมจริงๆนะฮะไอ้ขอบสนามเลยนะฮะแต่ราคานั้นยังไม่ทราบนะครับว่าเท่าไหร่ต่อ1แมตช์นะจ๊ะ สื่อต่างประเทศตีข่าวใหญ่2ทีมยุโรปจ้องคว้าตัวฟูลแบ็กทีมชาติไทยทริสตองโด จับตาอนาคตแบ็กขวาทีมชาติไทยให้ดีนะครับสื่อต่างประเทศรายงาน2ทีมในยุโรปนะครับกำลังเดินหน้าเจรจาคว้าตัวทริสตองโดฟูลแบ็กจอมบุกทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปร่วมทัพนะครับ แบ็กขวาลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสในวัย 29 ปีกำลังใกล้ที่จะหมดสัญญากับต้นสังกัดทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ทีมแรกเป็นรายงานจากสื่อกีฬาในไซปรัสทีมชั้นนำในลีกไซปรัสต้องการตัวทริสตองโดไปเติมเต็มทางฝั่งขวาแต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อทีมว่าเป็นทีมใดในลีกไซปรัสส่วนทีมที่2เป็นต่างประเทศเหมือนกันรายงานจากโอราบักเล็งคว้าตัวคริสตองโดแบ็คขวาทีมชาติไทย ในรายงานระบุว่าสโมสรโอราบักทีมชั้นนำในลีกอาเซอร์ไบจานต้องการเสริมทัพผู้เล่นใหม่เดินหน้าเพื่อที่จะคว้าตัวทริสตองโดแบ็คขวาทีมชาติไทยเข้าไปร่วมทีมเพื่อเติมเต็มทางฝั่งขวา พวกเขามองว่าทริสตองโดแบ็คจอมบุกทีมชาติไทยมีความเหมาะสมที่จะเข้าไปแทนที่มาโกวูซูเนตนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมตอนนี้ทริสตองโดเพิ่งจะโพสต์เป็นนายๆเหมือนกับกำลังจะแยกทางกับทรูแบงคอกซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าแบ็คขวาตีกีทีมชาติไทยรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทรูแบงคอกยังไม่มีท่าทีจะขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใดโดยจับตาสถานการณ์ทริสตองโดแข้งไทยรายต่อไปลุยตั้งด่านหรือไม่ ซึ่งล่าสุดนะครับออกมายืนยันแล้วว่าน่าจะไปเล่นที่ลีกยุโรปนะครับก็มีลุ้นแค่2ทีมในโซนยุโรปนะครับทีมจากไซปรัสและอาเซอร์ไบจานนะฮะ เปิดเงื่อนไขทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้ารอบในศึกฟุตบอลโลก 2022 จากการที่ทีมชาติญี่ปุ่นภายใต้การนำทัพของฮาจิเมะ โมริยาสึ จะเข้ารอบได้ง่ายๆหากจัดชุดเต็มลงเจอกับคอสตาริกาแต่ติดประมาทส่งตัวสำรอง โดยฮาจิเมะ โมริยาสึจากการส่งผู้เล่นตัวหลักนำสำรองหลายคนกระทั่งทีมชาติญี่ปุ่นพลาดท่าโดนปั่นโค้งท้ายๆเกมนะฮะสุดท้ายก็แพ้ไป 1-0 อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันของทีมในกลุ่ม A ญี่ปุ่นมี 3 คะแนนรั้งอันดับที่ 2 ของกลุ่ม A ผลต่างประตูได้เสียไม่มีนะครับ โดยสเปนมี 4 แต้มรั้งอันดับที่ 1 มีผลต่างประตูได้เสียบวก 7 และคอสตาริกามี 3 แต้มหลังอยู่อันดับที่ 3 มีผลต่างประตูนะครับลบ 5 ส่วนเยอรมันที่รั้งอันดับที่ 4 มี 1 คะแนนผลต่างประตูลบ 1 ซึ่งญี่ปุ่นจะต้องไปชี้ชะตาเข้ารอบในนัดสุดท้ายที่จะพบกับทีมชาติสเปนส่วนเยอรมันจะพบกับคอสตาริกา เปิดเงื่อนไขการเข้ารอบทีมชาติญี่ปุ่นกรณีทีมชาติญี่ปุ่นชนะสเปนญี่ปุ่นจะเข้าสู่รอบต่อไปในทันทีโดยไม่ต้องไปสนผลการแข่งขันของเยอรมันกับคอสตาริกากรณีทีมชาติญี่ปุ่นเสมอกับสเปนจะทำให้ญี่ปุ่นเก็บเพิ่มเป็น4คะแนนผลต่างประตูบวก0ต้องลุ้นให้เยอรมันเสมอกับคอสตาริกาจะทำให้ญี่ปุ่นเข้ารอบต่อไปในทันที แต่ถ้าหากเยอรมันเอาชนะคอสตาริกาต้องลุ้นให้เยอรมันเอาชนะด้วยผลต่างของประตูน้อยกว่า2ลูกซึ่งนั่นจะทำให้ญี่ปุ่นเข้ารอบไปด้วยกฎ head to head กรณีทีมชาติญี่ปุ่นแพ้สเปนญี่ปุ่นจะตกรอบทันทีแล้วแฟนฟุตบอลล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไร ถือได้ว่าญี่ปุ่นโอ้โหโอกาสที่จะเข้ารอบมากกว่าเพื่อนนะครับกลับกลายเป็นโอ้โหตอนนี้ไปเจอสเปนและสุดท้ายก็ยากเหมือนกันนะครับ ลือหนักทีมไทยลีกปิดดิวปีกจรวดทีมชาติไทยลุยเลก2แฟนบอลไทยเตรียมชมดิวเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในเลกที่2นะครับเมื่อมีรายงานมาว่าเมืองทองยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกกำลังที่จะปิดดิวคว้าตัวเจริญศักดิ์วงกร ปีกความเร็วสูงทีมชาติไทยเดินเกมรุกทางริมเส้นเลกที่2โดยสำหรับเจริญศักดิ์วงกรถือเป็นแนวรุกริมเส้นที่ถูกจับตามองจากทีมญี่ปุ่นอย่างมากแต่น่าเสียดายที่ได้รับบาดเจ็บกับทัพเกี้ยวสมุทรไปซะก่อนก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีม BG ปทุมในช่วงต้นฤดูกาลและล่าสุดเขากำลังจะมาเดินเกมริมเส้นบนถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมโดยสำหรับเจริญศักดิ์วงกรครับพ่วงดีกรีดาวซันโวเอเชียอีกไม่นานเขาจะเรียกฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างแน่นอนนะครับ ลีซอวางอนาคตสานฝันลงชิงเก้าอี้ประมุขฟุตบอลไทย ได้เวลาเปลี่ยนแปลงลีซอธีรเทพวิโนไทยนะครับเปิดเผยหลังแขวนสตั๊ดในวัย 37 ปีบอกว่าอยากจะสารงานต่อในอนาคตกับการลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างจริงจังหลังจากที่เคยเปรยเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่คงยังไม่ใช่สมัยหน้าที่จะมีการเลือกตั้งเพราะอาจจะยังเตรียมตัวไม่ทันนะครับ หลังจากที่ลีซอร์ธีรเทพมิโนไทยได้ประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยลงเล่นนัดสุดท้ายที่สนามบุญญจินดาให้กับโปลิศเทโร FC เปิดบ้านชนะนครราชสีมามาสด้า FC 1-0 และเจ้าตัวก็เป็นคนยิงจุดโทษซัดประตูชัยช่วยทีมเก็บ3คะแนนด้วย โดยได้เปิดเผยหลังจบเกมว่าวาระด่วนที่อยากจะแก้ไขแบบเป็นเรื่องเป็นราวคือการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนอย่างจริงจัง ไม่อยากให้เป็นเหมือนที่ผ่านมาฟุตบอลเยาวชนเหมือนโดนบีบบังคับเล่นเพื่อผลการแข่งขันเพื่อถ้วยรางวัลเพียงอย่างเดียวแต่พอถึงเวลาไปต่อไม่ได้ นักเตะไม่รู้จะทำอะไรต่อไปสานฝันได้ไม่สุดยกตัวอย่างน้องชายของตัวเองอย่างน้องแซมไปไม่สุดทั้งที่มีความสามารถทำไมถึงต้องแก้ไขระบบเยาวชนไทยลีซอบอกว่าอยากให้ดูตัวเองกับทีมชาติเอเชียที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลก 2002 ที่กาตาร์ทำไมเขาถึงมาจุดนี้ได้ เพราะพื้นฐานฟุตบอลที่ดีมาจากเยาว